ถ้าอยากง้อมือน้อมเมียเขียนกิโลลาบขอกราบเรียนพี่น้องที่มาจองแม่นางฟัง ขอโทษไว้อีกบ้างย้ำเมื่อมันผิดผู้เมธีและบันทิตอย่าได้หัวควันเยย ฟังเด้อนับจะมาเนาย่างน้ำมุนนี้ ที่เนาอยู่ เรียนวิชารอบโลกนิ่งบ้านเก่าหลัง ละนาม สวัสดียอดสนิทมิตรสหายที่เคารพ ท่านเองก็มีนามว่าท้าวจันตะโคลบ มาเรียนวิชาอยู่กับพระฤาษีคิดถึงทางพระนครหลายหลายเมื่อนี้จำเป็นจะไปลาพระอาจารย์นี่กลับหอป่าประสาทซะดีกว่า เช้านี้ จะไปลายังเจ้าอาจารย์นอกลับเปล่าเท่าที่ไปเฝ้าเฝ้ามันกีตาบัดยางทางดอกน้ำ พระอาจารย์ก็น้อยวาย
เออจันทโคลบ มาแต่เช้าธุระอันใดเหรอ
ข้าน้อยนะอยากจะกลับพระนครแล้วเป็นห่วงพ่อห่วงแม่หลายหลาย
เออดีละเจ้ามาโดนละเด้ลูกเอ้ย เอาละถ้าจะกลับตาจะให้ของวิเศษเพิ่มขึ้นไปอีกคือพระอบทองหน่วยนี่แหละนะลูกนะ
โดยข้าน้อยใส่ได้ยังไงแน่ฮะ
การใส่นั่นบ่ต้องถามนะลูกเอ้ยแต่ตาหามว่าบ่ให้เปิดในกลางป่ากลางดงไปฮอดพระนครจึงค่อยเปิดทีเดียวเด้อลูกเด้อ
ข้าก็จำเจือได้ ที่ลาไปสากวนน้อง ขอให้พระพาเจ้าที่ขอให้เท้าอยู่สบายละนาม
มาอยู่โดนตาที่ใจอ่อนทีเดียวมึงที่ไปลูกเอ้ยอดน้ำตาบอกให้ได้จันทโคลบวันนี้กลับมาง่ายบ่มาตาตาอีกง่ายบ่ลูก
น้อยไปแล้วบางเหตุการณ์บ้านเมืองแล้วก็จะกลับมาอีกดอกอาจารย์
เออไปก็เด้อหลานเด้อ ให้เจ้าได้ผ่านพื้นฤทธิเดชหรือฟ้าเด้อหน้าโถถึงยอดงานดวงลำให้สวัสดีน้อมในถ้ำทั้งแปดมนุษย์ใต้ลุ่มฟ้าหรือเท้าทั่วทะลัง นา
จันตะโคโลภะเป่าได้ ยังควันแก้วสามประการและเขียนเทียม ลงกุฏิน้อยน้อยขี้ควายเขาวางดงนับแต่ผู้มีเท้าจะเดินทางดันป่าลาบ่ลออยู่ซาแต่วันนี้ที่คอยไป นาม